สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมา present โครงการนวัตกรรม SDU INGREDIENTS STORING by culino Group 1 โครงการของเราคือ SDU INGREDIENTS STORING เป็นแอปพลิเคชันสำหรับสั่งซื้อวัตถุดิบ เช็คของและราคากลางของตลาด ที่มาของ SDU INGREDIENTS STORING เนื่องจากการเลือกซื้อวัตถุดิบและการจัดเก็บวัตถุดิบที่อาจส่งผลเสียต่อวัตถุดิบทำให้วัตถุดิบเสียคุณภาพ ผู้จัดทำจึงได้เล็งเห็นนวัตกรรมสมัยใหม่ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเลือกซื้อวัตถุดิบที่ได้คุณภาพ และสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ด้านปัญหา ของที่สั่งซื้อได้รับไม่ตรงตามเวลาที่กำหนด วัตถุดิบไม่มีระบบการจัดเก็บที่ดีพอจึงทำให้วัตถุดิบเสียคุณภาพ และได้รับวัตถุดิบไม่ตรงตามคำสั่งซื้อ วัตถุประสงค์ เพื่อลดการผิดพลาดในการจัดซื้อวัตถุดิบเกินความต้องการ เพื่อเช็คสต็อกวัตถุดิบของแห้งเครื่องเทศในสต็อก และเพื่อเพิ่มความสะดวกของกลุ่มผู้ใช้งานและมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แนวคิดทางเทคโนโลยีดิจิทัลที่นำมาพัฒนามีดังนี้ 1. IoT 2. FinTech 3. Data Visualization และ 4. AI
IoT คือเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราเชื่อมต่อเข้าด้วยกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เช่น อุปกรณ์ IoT บนสมาร์ทโฟนจะสามารถสั่งการเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านให้เปิดปิดเมื่อเรากลับมาถึงบ้าน หรือสมาร์ทโฟนแจ้งว่าอากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้น ก็จะสามารถสื่อสารกับเครื่องปรับอากาศให้เปิดใช้งานได้ ฟินเทคคือเทคโนโลยีทางการเงิน การนำเอาเงินมาบวกเข้ากับเทคโนโลยีเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ในการเงินทำให้เข้าถึงบริการทางการเงินที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ทำให้จัดการด้านการเงินเข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะสมาร์ทโฟนที่ทำให้อำนาจในการทำธุรกรรมทางการเงินไม่ถูกจำกัดอยู่กับสถาบันการเงินอีกต่อไป Data Visualization คือการนำข้อมูลหรือ Data ที่ได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ มาวิเคราะห์ประมวลผล แล้วนำเสนอออกมาในรูปแบบที่มองเห็น AI คือปัญญาประดิษฐ์ในการพัฒนาแอปบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ หมายถึงการรวบรวมการเรียนรู้ของเครื่องมือและเทคโนโลยี AI ภายในการออกแบบ การพัฒนา และการเพิ่มประสิทธิภาพของแอปพลิเคชัน Design Thinking for Business Innovation 1. Empathize คือการทำความเข้าใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย หรือผู้ใช้งานสินค้าและบริการ 2. Define คือการระบุประเด็นปัญหา โดยหลังจากที่ทำความเข้าใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย จากขั้นตอนข้างต้นแล้ว ต้องทำการระบุปัญหาที่ต้องการแก้ไขให้ชัดเจน 3. ไอเดีย คือการระดมความคิด เป็นการระดมสมองเน้นปริมาณความคิด หรือปริมาณไอเดียให้ได้มากที่สุด โดยสนับสนุนให้คิดนอกกรอบ เน้นความคิดสร้างสรรค์ 4. Prototype คือการสร้างต้นแบบอย่างง่าย โดยในขั้นตอนนี้เป็นการเอาความคิดหรือไอเดียที่คัดเลือกไว้แล้วจากขั้นตอนไอเดียมาสร้างต้นแบบนวัตกรรมที่ใช้แก้ไขปัญหา 5. Test คือการทดสอบต้นแบบกับกลุ่มเป้าหมาย โดยเก็บข้อมูลที่ได้เพื่อเรียนรู้และวนกลับไปที่ขั้นตอนเริ่มต้น
SDU INGREDIENTS STORING by culino Group 1 การทำงานของ SDU INGREDIENTS STORING แอปพลิเคชันจะชื่อว่า SDU STORING นะคะ
เมื่อเข้าหน้าล็อกอินจะมีให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ และสามารถล็อกอินด้วย Facebook Gmail และ LINE
พอล็อกอินสำเร็จแล้วจะเข้ามาหน้า store สำหรับเลือกซื้อวัตถุดิบที่แยกหมวดหมู่อย่างชัดเจนและครบถ้วน จำแนกตามหมวดหมู่ และจะมีโปรโมชั่นแจ้งเตือนอยู่ในหน้านี้อย่างชัดเจน และมีวัตถุดิบหลากหลายจำพวก เนื้อสัตว์ อาหารทะเล ผักและผลไม้ให้เลือกได้ตามต้องการ พอเลือกวัตถุดิบตามที่ต้องการแล้ว ก็จะมาที่หน้าทวนรายการสินค้า และการชำระเงิน แจ้งค่าจัดส่ง แจ้งเวลาในการจัดส่งอย่างชัดเจน จากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อ จะมีแถบสถานะการแจ้งเตือน การจัดส่งว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วอย่างชัดเจน
ค่าใช้จ่ายโดยประมาณ ค่าใช้จ่ายในการทำแอปพลิเคชัน ค่าออกแบบหน้าแอปและมีเดียต่างๆ 32,000 บาท ค่าเขียนโปรแกรมและนำขึ้น Play Store 29,000 บาท ค่านำเข้า App Store 15,000 บาท ค่าพัฒนาอัปเดตปรับปรุง 25,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด 101,000 บาทค่ะ ประโยชน์ที่คิดว่าจะได้รับ 1. ได้รับวัตถุดิบตามที่สั่งซื้อครบถ้วนไม่ล่าช้าตรงตามเวลา 2. สามารถทราบราคาขายของชิ้นส่วนวัตถุดิบต่างๆ ในแอปพลิเคชันได้อย่างชัดเจน 3. เกิดความสะดวกสบายในการใช้แอปพลิเคชันในการค้นหาวัตถุดิบ ข้อเสนอแนะนะคะ 1. มีข้อจำกัดในการใช้แอปพลิเคชัน อาจจะมีค่าใช้จ่ายเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของการขนส่งแบบแช่เย็นหรือแช่แข็ง 2. เพิ่มพื้นที่ให้บริการ ถ้านอกพื้นที่หรือห่างไกลจนเกินไป ยังมีบริการไม่ทั่วถึงค่ะ 3. ควรกำหนดขอบเขตเวลาในการขนส่งวัตถุดิบ เนื่องจากวัตถุดิบบางประเภทเน่าเสียง่ายค่ะ ความเป็นพลเมืองดิจิทัล ด้านความรู้เกี่ยวกับสื่อและสารสนเทศ ประยุกต์ใช้กับงานคือ ทุกคนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ โดยที่ไม่ดูหมิ่นบุคคลที่ขาดทักษะการใช้งานเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อเสริมสร้างความเสมอภาคในการเข้าถึง จะทำให้สังคมก้าวสู่เทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างภาคภูมิค่ะ
ด้านจริยธรรม ประยุกต์ใช้กับงานในประเภทของสินค้าที่มีในระบบออนไลน์ต่างๆ ตลอดจนการบริการประเภทต่างๆ ที่ผู้บริโภคสามารถทำธุรกรรมได้อย่างสะดวก พลเมืองดิจิทัลต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต และมีศีลธรรมในการทำนิติกรรมและธุรกรรมทุกประเภทบนโลกออนไลน์ เช่น ไม่ซื้อขายธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย ด้านการมีส่วนร่วมทางการเมืองและสังคม พลเมืองดิจิทัลจะสามารถมีส่วนร่วมทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือมีทักษะที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดิจิทัล รวมถึงทักษะการเรียนรู้ คิดขั้นสูง และมีวิจารณญาณปกป้องตัวเองจากความเสี่ยงบนโลกออนไลน์ได้
ค่ะ อันนี้ก็คืออ้างอิงนะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ ดร.นวลศรี ทรงสมค่ะ สมาชิกกลุ่มนะคะ ตอนเรียน UB คณะโรงเรียนการเรือนสาขาเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังสุมาริน วรรณประดิษฐ์ รหัสนักศึกษา 6611050721027 เป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมุกดา รัฐวิโภค รหัสนักศึกษา 6611050721020
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคนึงนุช รุ่งรังสี รหัสนักศึกษา 6611050721021
สวัสดีครับ กับผมนายพัชรพล จันทร์มณี รหัสนักศึกษา 6611050721022
พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ